อัปเดทดอกมะไฟให้เบิ่งอีกพี่น้อง ดอกมะไฟของปีปีหกห้าได้เนาะแม่นบ่ ปีนี้เป็นปีหกห้า ดอกมะไฟพี่น้องอยู่นี่ นี่ ออกดอกเหมือนกันแต่บ่ดกคือปีกายพี่น้องจ้า บ่ดกบ่ดกปีนี้เป็นบ่ดก ดอกทุเรียนก็เป็นประมาณห้าหกช่ออืมแปดเก้าช่ออยู่แหมทุเรียน หล่นลงหมดเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้กินหน่วยเพิ่นหรือเปล่านะปีนี้นะ หล่นหมดเลย ทำไมถึงร่วงอย่างนี้ล่ะลูก <laughs> แต่เสียดายพุ่นนะ พุ่นโลน แล้วก็จะเป็นตั้งแต่ดินพี่ละขึ้นไปพี่น้องคือเก่า แต่บ่ดก บ่ดกคือปีกายเนาะ ปีเพิ่นเป็นที่แรกอุ้ยดกแฮง ปีนี้เป็นปีที่สามที่ได้กินลูก นะคะ แต่เสียดายแท้ เป็นหยังคือโลน โลนลงหมดแล้วจะได้กินลูกไหมเนี่ย อืม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะ นี่ นี่คือดอกบักไฟต้นบักไฟพี่น้องจ๋า <laughs> อ่าฮะ กะ เนาะ กะ ถ้าแม่นเพิ่นจับหมดเนี่ยก็จะพอได้แบ่งกันกินอยู่ดอกคือ <laughs> เป็นบ่ดกคือปีกายนี่ซ้ำ <coughs> ไม่ดกนะคะปีนี้ไม่ดกเลย เป็นเพราะอะไร แต่ได้ยินผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าหมากไม้บ่ดกก็เป็นน้ำฝนฝนอาจจะบ่ดีปีนี้เพิ่นว่า ปีใดหมากไม้ดกเพิ่นว่าฝนดีเพิ่นว่า เชื่อคำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง ได้ยินเสียงฝักหลาบบ่ ปัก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  <laughs> เป็นขึ้นมาตั้งแต่ดินพี่ละขึ้นไปนี่เห็นไหม อยู่ในดินเลย <laughs> เป็นอยู่ในดินเลยอะพี่น้อง ไม่ดกเลยนะปีนี้ <laughs> ปีนี้เป็นบดกทอปีกาย ปีกายก็บดกทอปีก่อนนี่ <laughs> ทำไมอ่ะ น้อยลงน้อยลงทุกมือทุกมือ <laughs> อาจจะพอได้แบ่งกันกินอยู่นะ นะคะ นี่ มีงานนี่ที่เป็นตะเบิงแน่ ตรงนี้ที่น่าดูหน่อย เป็นไปหมดอยู่พี่น้องจ้า นี่คือดอกมะไฟของปีหกห้านะคะ ดอกมะไฟของปีหกห้าดอกมะไฟของปีหกห้านะคะเพื่อนๆ ดูมุมนี้บ้าง มุมนี้ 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 <laughs> อยู่ข้างบ้านนะคะ อยู่นี่ละพี่น้อง อยู่ข้างๆเฮือนนี่แหละโอ้โห โดนแสงแดด แสงแดดตอนเช้าเช้าอือฮึนี่ นี่ก็คือดอกมะไฟคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้า มาอัปเดตดอกมะไฟให้เบิ่ง ดอกมะไฟของปีหกห้านะคะ ว่าเพิ่นจะเป็นส่ำใดเป็นดกบ่ บ่ดกเท่าปีกายจ้ะพี่น้องบ่ดกเท่าปีกาย ปีกายดกกว่านี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า พอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย